สวัสดีครับ ผมชิน ฐานะพงษ์รัตน์ชินฤทธิ์ครับ ในนามบริษัททักษิณท็อปซอยเกษตรนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่บ้าน
กมสิบ
กมสิบครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ได้มาเจอกับคุณอะไรนะคุณสมบัติสมบัติใช่ไหมครับ
สมบัติครับ ครับ
ตอนนี้เอ่อเมื่อก่อนนี้เป็นอะไรครับที่ว่า
เออเมื่อก่อนเป็นไขไขมันครับไขมันในเส้นเลือดแล้วก็
ไขไขมันในเส้นเลือด
ครับแล้วก็ปวดขา
ปวดขา
หนักครับ
ได้ข่าวว่าไขมันในเส้นเลือดสูงมากใช่ไหมครับสูงสูงขนาดเท่าไหร่นะตอนนั้น
ครับผม เออ เจ็ดร้อยแปดสิบครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบแล้ว
เจ็ด
ครับผม
เรากินแฮปปี้นี่ไปกี่ขวดครับ
ขวดเดียวครับผม
ขวดเดียวเอง
ครับสิบวันนะครับเห็นผลเลยครับ
สิบวันเห็นผลเลย
ครับ
แล้ว
ไปไปให้หมอหมอตรวจครับพอครบสิบวัน
โอ้แล้วก็หลังจากครบสิบวันแล้วตรวจแล้วลดลงขนาดไหนครับ
ลดลดเหลือ
เออเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบครับ
โอ้โห
โอ้โห
สอง
แค่สิบวัน
ครับผม
โอ้
เหลือเชื่อเลยครับแล้วก็ขาขาก็หายปวดด้วยครับ
เหลือเชื่อเลย ขาก็หายปวดด้วย
ครับผม
ชาชาขา
โอ้โห แล้วได้ข่าวว่าบอกเพื่อนฝูงญาติญาติแถวนี้
ครับ ครับ
ใช้กันเยอะแยะเลย
เยอะแยะครับบอกเขาครับ
โอ้ ครับ แล้วตอนนี้กินหมดกี่ขวดแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ผมเพิ่งกินไปแค่ขวดเดียวเองครับ
แค่ขวดเดียวเอง
ครับผมครับ
โอ้โห อย่างนี้ต้องกินต่อ
ครับกินต่อ
และต้องบอกต่อด้วย
ครับผม
นะครับ
อืม
ในฐานะที่เป็นตัวแทนด้วยใช่ไหมตอนนี้
ครับตอนนี้ผมเป็นตัวแทนของเอ่อพี่ทักษิณครับ
โอ้โหครับ
ไหนโปรโมทสถานีอะไร
ถ้า เออแล้วก็เคยโปรโมทอยู่สถานีอะไรบ้างครับ เห็นว่า
เอ่อโปรโมทอยู่ขึ้นเก้าเก้าสิบเก้าครับแล้วก็ขึ้นร้อยสามครับ
เก้าสิบเก้า อยู่ที่สีคิ้ว
ตอนนี้ ที่ริมบึงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ
โอ้
ครับ
แสดงว่า
เวลา
สินค้านี่ไปได้ไกลแล้วเนาะ
ครับผมครับ
อาอาการปัจจุบันนะพี่
<laughs> อาการปัจจุบันเป็นไงบ้างที่ที่ที่
ตอนนี้ก็กินข้าวได้ครับกินกินข้าวได้เยอะเยอะกว่าเก่าแล้วก็หันใจคล่อง
ที่ กินข้าวได้ โอ้
หายใจ
หายใจคล่องดี
ครับผมครับ
ไอ้ขาที่เดินไม่ค่อยนั่นก็เดินคล่องดีกว่าเดิม
ครับ ครับ เมื่อก่อนจะไอจะจะงองอขาแบบนี้จะไม่ค่อยได้ครับ
โอ
นั่งขัดส้มาธิไม่ได้
ครับ
นั่งขัดสมาธิไม่ได้
ครับ
โอ้
ขาที่จะออกไปกว้างครับ
โอ
แต่ตอน้นี้นั่งขัดสมาธิได้อะไรได้
โอ้ตีวงกว้างเดี๋ยวนี้ตีวงแคบ
ครับตีวงกว้างครับ ครับ
อยากฝากบอก
<laughs> ครับงั้นฝากบอก
ฝากบอกสมาชิก
สมาชิกที่
ป่วยเหมือนเรา
ที่ป่วยเหมือนเราเนี่ย
ครับผมจะจะฝากบอกที่ว่าท่านที่ว่าเป็นไขมันหรือว่าเป็นปวดขาหรือว่าเป็นอะไรก็ช่างครับ
ครับ ครับ ครับ
อยากให้
ติดแฮปปี้
ใช้
ใช้ใช้ดูครับใช้ตัวนี้ครับ
ครับ
คือ
แฮปปี้
เอ่อแฮปปี้ครับ
อืมแฮปปี้
ครับ
ครับจะจะเห็นผลเลยครับ
ครับ
นี่ขนาดแค่ผมแค่ขวดเดียวนะครับ
ขนาดขวดเดียว
ผมก็เป็นมาหลายหลายปีด้วยครับ
โอ้โหกี่ปีนะเป็นมา
อ๋อจะแปดปีแล้วครับไขมันนะครับ
แปดปีแค่ขวดเดียวเอาอยู่เลย
ครับ เอาอยู่ครับแปดปีครับ
โอ้ครับถ้าอย่างนี้ต้องขอบคุณ
เอาไปชิมขอบคุณ
ครับ
ครับแฮปปี้แล้วก็ขอบคุณท่านที่ได้
ครับ
ได้ดูได้ชมนะครับหวังว่าคงจะได้เอาไปทดสอบดูนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ต้องทดสอบครับใช้ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ